สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ช่องอาร์มบัสซิ่งแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังติดตามช่องอาร์มอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้อาร์มจะพามาดูรถ ที่อยู่ด้านหลังอาร์มเลย พอดีเรามาวิ่งงานแล้วเจอกันนะครับ คันนี้ติดตามมานานแล้วแหละตั้งแต่ ออกมาแล้วก็มาทำสีทำภายใน แปลงทรงด้วยนะฮะเดิมมันเป็นทรงใบไม้นะครับ อันนี้ก็มาทำปรับปรุงให้มันดูดีขึ้นนะฮะเดี๋ยววันนี้เอาใจ สาวกคนชอบสแกนเนียซะหน่อย อันนี้คันนี้เป็น K Series นะ K Series No Class เลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่า รายละเอียดมันเป็นยังไงนะครับไป โอเคครับ ตรงหน้าที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็แนะนำกันก่อนเนาะ คันนี้ก็เป็น scania K Series 410 ตัว No Class นะครับ นะฮะก็สวัสดีเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ สวัสดีลูกค้านะที่กำลัง ดูคลิปนี้อยู่ที่กำลังจะเหมารถนะเอาแบบ สองกลุ่มไปเลย รถคันนี้เป็นรถอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับน่านฟ้านะน่านนะ ฮะ น่านบุรีนะฮะนี่ครับน่านบุรี เบอร์โทรก็ตามที่เห็นเลยครับ 089 029 7799 นะครับ เดี๋ยวคันนี้ก็เป็น สแกนเนีย รถห้างนะ รถห้างคือเดิมเนี่ยมันเป็นรถห้างของ บริษัท 99 นะครับ อันนี้ก็มาปรับปรุง ก็คือแต่เสียดายนะพี่เจ้าของเขาไม่ได้ใส่หูมา ก็เป็นก้านไปเลยนะครับ แล้วก็ทำ ด้านท้ายใส่ เขาเรียกว่าใส่แบบ ใส่เป็น ท้ายแบบเขาเรียกยูโรไหมแต่ผมเรียกยูโรแล้วกันนะเป็นแบบ ท้ายส่งมาให้มันดูสวยนะ ทรงนี้ก็ จะคล้ายๆยูโร5หน่อยนะครับ ได้ความเป็นห้างนะได้ความเป็นห้าง ได้ความเป็นห้างใหม่หมดเลยสีก็ เป็นสีขาว สะอาดสะอาดนะครับ เพ้นลาย นก เขาต้องเรียกว่านกอะไรนกอินทรีไหมครับนะฮะ เป็นแบรนด์ประจำของสแกนเนียเลยนะฮะเห็นรูปนก เมื่อไหร่นี่ก็ใช่เลยนะฮะ ก็เรามาดูท้ายครับท้ายก็ เดี๋ยวต้องถามพี่เจ้าของทีว่าท้ายที่ตัดที่อู่ไหน นะฮะก็สวยนะครับ สวยหมดเลยรถห้างแท้ รถสายยาวนี่ต้องเล่นรถห้างนะ ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์หรือสแกนเนียนี่ก็ ดีหมดนะครับสองแบรนด์นี้หรือจะเป็นวันโวจะเป็นแมนก็ได้แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ บ้านนี้ชอบ Scania นะฮะ แต่ได้ข่าวว่าเหมือนเทใจมาเบนซ์แล้วว่างั้น <laughs> เพราะว่าสู้ราคา Scania ไม่ไหว คืออย่างว่ารถ Scania นะชั่วโมงนี้มันเป็น รถที่ได้รับความนิยมจากผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ มันก็เลยทำให้ราคามือสองเนี่ย ดีดขึ้นไปนะฮะสำหรับ ใครที่อยากเล่นรถห้างนะอามก็แนะนำนะฮะ นะครับเบนซ์นะฮะเป็นรถห้างที่ราคายังย่อมเยายังน่าฟังอยู่นะครับ ยังน่าฟังอยู่ นะฮะโอเคนะคันนี้เรามาดูคันนี้คันนี้ก็มีเนียมนะ ใส่มีเนียมหมดเลยนะครับ นี่ รถห้างนี่ไม่ต้องเสริมโช้คนะครับไม่ต้องเสริมโช้ค <laughs> โช้คต้นเดียวจบเลย ก็ดูดีนะเพื่อนๆเพราะว่า เราเน้นช่วงล่างส่วนแล้วรูปลายภายนอกเราอาจจะไปแปลงก็ได้แต่ว่า รถที่อาร์มเคยไปถ่าย YouTube ของบริษัทบัสคาร์เลนที่มันเป็น99ปลดระวางอ่ะหมดแล้วนะครับ หมดละ หมดละ คันนี้ก็เป็นรถคันแรกๆที่ของจังหวัดน่านซื้อมาเลยคันนี้ เป็นห้างแท้นะเพราะว่า รถสายยาวเนี่ยใช้รถห้างก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันมีความมั่นใจมากกว่าแต่ไม่ได้หมายความว่ารถประกอบไม่ดีนะดีเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นรถห้างหรือว่ารถประกอบนี่ถ้าได้รับ การดูแลเอาใจใส่ ซ่อมบำรุงถึงเนี่ยผมว่า ก็ดีเหมือนกันแต่จากความคิดส่วนตัวผมนะจากที่เคยมีทั้งรถประกอบแล้วก็รถห้างผมมองว่ายังไงก็ ภาษีมันดีกว่า <laughs> อันนี้ไม่ได้พูดอะไรกันนะแต่ว่าภาษีมันดีกว่าจริงๆนะเรื่องระบบช่วงล่างนะครับต้องยอมเขา ต้องยอมเขา คันนี้ก็สูง4เมตร20นะครับสูง4เมตร20นี่มีหวอมีโอ้โหเจ้าของวัยรุ่นนะ มั่นใจได้เลยนะครับ นะฮะหน้าก็ ใส่ด้วย <laughs> คือเจ้าของน่าจะชอบไฟวอลโว่นะครับใส่ไฟวอลโว่นะฮะก็มีแบรนด์ของ Scania นะฮะ แล้วก็ใส่เป็น roll bar สแตนเลสด้านล่างนะครับ ก็ดูเรียบๆดีนะครับ ดูเรียบๆดูง่ายๆสบายตาดี เขาเรียกว่าขายความเป็น ห้างนะฮะ รถห้างคืออะไรเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวเผื่ออาจจะมี FC หรือเพื่อนบางคนที่มาเข้ามาดูแล้ว ไม่รู้ ถ้าเปรียบเทียบแบบให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยรถห้างก็เหมือนแบบเราไปซื้อรถ Isuzu Toyota Vigo อย่างเงี้ยออกจากศูนย์มาอย่างเงี้ยฮะ ประมาณนั้นเลยอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภายในนะครับ ภายในก็ เรียบๆดีนะครับคอนโซลก็เนี่ยฮะ ดูแบบ แต่ไฮไลท์รถคันนี้อาร์มอยากนำเสนอมากเลยก็คือพวงมาลัยนี่ครับ สวยมากก็คือหุ้ม Kevlar มาหมดเลยฮะ ปุ่มกดก็เป็น สามารถปรับอยู่ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ส่วนเกียร์ก็สามารถปรับที่ตรงนี้นะ โอเคเห็นไหมเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ไม่มีเกียร์เลยนะครับ นะ คนขับรถยี่ห้อนี้นี่ สบายเกินไปนะแทบจะเป็นอัมพาตอยู่แล้ว เพราะว่าไม่ได้เหยียบคลัตช์นะครับ นะฮะไม่ได้เหยียบคลัตช์ตั้งออโต้แล้วไปอย่างเดียวเลย ควบคุมอยู่อย่างเดียวครับควบคุมไม่ให้ตัวเองหลับ <laughs> มันสบายจัดนะ แต่เคยขับรถเกียร์ออโต้นะอามเคยขับแล้วไม่เมื่อยนะครับสบายต่างจากรถมีคลัตช์เยอะ คอนโซล ชั้นบนก็เป็นมุมของเครื่องเสียงนะชั้นล่าง ก็ระบบ ไฟระบบอะไรทั่วไปนะครับ นะฮะ ก็ดูเรียบๆแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ นะฮะไม่ต้องไปเล่นคือการเล่นรถเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันอยู่ที่เรานี่แหละเราอาจจะอยู่ที่เราอะว่าเราจะเล่นทรงหรือว่าเล่นช่วงล่างนะฮะแต่ถ้าเกิดใครมีเงินเยอะ ก็ เล่นทั้งช่วงล่างเล่นทั้งทรงเลยก็ได้นะครับได้หมดเลย อันนี้รถวิ่งงานมาเนาะเรามาเจอกันแล้วก็ ถ้าเราไม่ถือโอกาสนี้ถ่ายก็จะไม่มีโอกาสอีกเลย เพราะว่าอยู่ห่างกันนะฮะ ส่วนเบาะก็อ้วนๆนะ คือประมาณแบบ เวลานั่งสายยาวแล้วพิงเข้าไปเนี่ยคือ หลังคนเนี่ยเต็มแน่นอนนะฮะเบาะ คือปั้นอ้วนมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ก็ถ้าจะทำโซนนี้ก็ติดต่อไปที่เบอร์นี้เลยครับลิ้มการช่าง ก็คือ เจ้าของ โรงงานผลิตเบาะลิ้มการช่างก็จะทำการคือเรามีเบาะเดิมอยู่แล้วเราอย่าไปทิ้งนะมันสามารถปั้นมาเป็นเบาะแบบนี้ได้คือเขาใช้โครงเหล็กเดิมนั่นแหละครับแต่เขาก็จะปั้นทรงขึ้นมาใหม่ นะฮะราคายังไงก็ คุยกับเฮลิมได้เลยนะครับ นะ ก็เบาะก็สวยงามสี สบายๆครีม ส่วนหลังคาก็ ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีของก็มีนะครับ เจ้าของดูแล้วน่าจะเน้นไปทางแบบ นั่งไม่ได้แบบ โชว์ไม่ได้โชว์หลังคานะให้ลูกค้านั่งให้มั่นใจในเรื่องของความสบายแล้วก็ รถไม่เสียนะฮะส่วนการแต่งภายในก็เอาจริงๆเนี่ย หัวใจหลักของการเหมารถมันก็จะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะมีอยู่3ข้อหลักๆเนาะ แอร์เย็นนะฮะเครื่องเสียงดี รถไม่เสียนะครับ3ข้อนี้คือเป็นปัจจัยหลักเลย นะครับ ส่วนเรื่องทรงเรื่องสีก็ แล้วแต่ เจ้าของคนเหมาเจ้าของโครงการนั้นๆ อันนี้ก็จะเป็นคอยเย็นแอร์ นะฮะมาอยู่ตรงระหว่างกลางพอดีจริงๆดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดคอยเย็นเนี่ยมันอยู่หลังสุดใช่ไหมครับเพื่อนๆอยู่หลังสุดเนี่ยกว่าที่ ตัวนี้มันจะเป่าแล้วมันจะดันแรงลม เราไปด้านหน้าเนี่ย มันค่อนข้างไกลนะฮะ เดิมรถคันนี้มันเป็นแอร์หลังคาแล้วก็ย้ายลงมาให้มันอยู่ระหว่างนี้พอดี นะครับ ภายในถือว่า ถ้าเป็นโซนอีสานบ้านเราหรือโซนต่างจังหวัดแค่นี้ก็หรูหราแล้วครับ นะฮะหรูหราละ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะคู่ นะ ทุกวันนี้ทำเป็นเบาะละสไตล์นี้กันหมดละไม่เป็นเบาะแบบ5ตัวนะเป็นเบาะแค่4ตัว แล้วก็มี sound เครื่องเสียง นะครับมีไฟเทค อุปกรณ์เครื่องเสียงครบนะครับ เหลือๆเลย นะฮะนี่ก็คือ มุมมองจากด้านหลังมองไปหน้านะครับ นะฮะจากหลังมองไปหน้าทีวีก็ นะครับ2เครื่องนะทั่วไป แต่ดูเบาะแล้วนั่งสบายมี belt auto 3จุด belt ตัวนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนเราคาด belt ของรถกระบะเลยครับก็คือ ดึง พาดหน้าอกเรามาเลยฮะดึงพาดหน้าอกเราไปอย่างนี้เลยครับเนี่ยก็ คือสมัยก่อนมันจะพาดแค่ ตรงหน้าตักเราใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็คือเป็นรุ่นใหม่ละนะฮะก็ เขาเรียกว่าพัฒนาตามยุคตามสมัย นะฮะ ส่วน ด้านหน้าสาวด้านหน้าก็ไม่มีอะไรครับสาวด้านหน้าก็จะเป็น จอทีวี ทั่วไปนะครับ เพดานก็ทั่วไปนะครับถือว่าแต่ถือว่าสวยนะถือว่าสวยในฉบับของ เจ้าของรถต้องการนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาแข่งกับรถโซนภาคกลางเนี่ยโอ้ รถโซนภาคกลางนี่ เล่นกันแบบ ต้องแต่งเต็มหลังคานะฮะ คืออย่างว่าแหละครับเพราะว่า แต่ถ้าเกิดเรามีกลุ่มลูกค้าของเราเองนะครับเราเป็นเจ้าของรถแล้วเรามีกลุ่มลูกค้าเราไม่ได้ง้องานจากเพื่อน เราแบบ มีก็วิ่งไม่มีก็จอดเงี้ยเราก็อาจจะแต่งในสไตล์ที่เราชอบไม่ต้องแบบเยอะแยะอะไรมากมายก็ได้ครับ นะฮะ ป่ะเราก็จะเดินวนลงไปข้างล่าง เห็นไหมครับนี่ชำรุดละ นะครับต้องระวังนะครับเนี่ยเราต้องบอกลูกค้านี่แตกแล้วผมไม่รู้ว่าแตกงานไหน เห็นไหมมันต้องระวังช่วยกันนะฮะลูกค้าที่เหมารถก็ เขาเรียกว่าต้องรักษา นะครับ พอเราเดินลงมาชั้นล่างใช่ไหมครับก็ ตัวนี้จะเป็นพื้นเรียบนะครับพื้นเรียบไม่มีอะไรเลยนะ ข้างล่างก็จะสูง ชั้นล่างก็ทั่วไปเนาะ มีโซฟา มีโต๊ะซ้ายขวานะครับ แล้วก็เบาะอีก3คู่6ตัว นะฮะหุ้มท่อแอร์ให้มันดูสะอาดตาหน่อย นะครับแล้วก็มีเพดานเล็กๆน้อยๆนะแค่นี้ก็ เหลือเฟือแล้ว นะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือนะฮะห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ บันไดไม่ได้ย้ายบันไดไว้อยู่มุมเดิมนะครับแล้วก็ทำห้องหลังเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมนะครับ นะฮะอันนี้ก็เก็บของของลูกค้าอยู่นะครับ นะฮะตรงนี้ก็ประตูหนีไฟประตูฉุกเฉิน หนีไฟนั่นแหละครับก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคงไม่ต้องเปิดหรอก นะครับ นี่ก็เป็นคอยเย็นแอร์นะครับ คือดีนะเอาคอยเย็นแอร์มาไว้ห้องลูกค้าสักหนึ่งห้องนะเพราะว่ามันจะได้ดูดอากาศร้อนไปด้วย เอาไว้ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็เอาไว้ ใต้คนขับข้างหน้าอีกหนึ่งตัวนะครับ ชั้นล่างโล่งนะฮะ ไป ก็ ประมาณนี้นะครับ คืออย่างมากแหละเพื่อนๆการทำธุรกิจมันขึ้นอยู่กับเม็ดเงินของเรานะครับ บางคนบอกว่าต้องเอาทรงยูโร8ทรงยูโร9ถึงจะมีงานวิ่งจริงๆมันไม่จำเป็นมากขนาดนั้นหรอกครับ แต่มันอยู่ที่ เหมือนของอาร์มไหมครับ ก็เป็นทรงง่ายๆทรงเบนซ์นะฮะแต่ว่า งานก็พอมีวิ่งนะครับเพราะว่าเราก็ เน้นแอร์เย็นเครื่องเสียงดี รถไม่เสียเราเน้นอาร์มเน้นอยู่แค่3ข้อนี่แหละไอ้ส่วนเรื่องทรงก็ ถ้าใคร ชอบรถทรงใหม่ๆก็ไม่ว่ากันนะฮะก็ไม่ว่ากัน เพราะว่าเราก็ เคยคิดนะเคยไปกู้เงินแล้วมาอัพทรง เพื่อจะแข่งขันกับเพื่อนๆสุดท้ายแล้วมันก็วิ่งราคาเท่ากันนะครับมันไม่ได้หมายความว่ามีทรงยูโร8แล้วจะได้ราคาเพิ่มมากขึ้นเลยครับ แต่ว่าเราอาจจะได้เปรียบเรื่องการตลาด ที่เราเป็นทรงใหม่ อาจจะได้เห็นแล้วรูปทรงสวยนะครับ สำหรับใครที่เล่นรถใหม่เป็นน้องใหม่เนี่ย ก็จริงๆก็เล่นทรงแบบอย่างเงี้ยทรงให้มันสวยก็ดีนะครับเพราะว่าถ้าจะมาเล่นเรียบๆเนี่ย ก็อย่างว่า นอกจากว่าเรามีกลุ่มลูกค้าอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ นี่ท้ายเขาก็ตัดมาสวยหมดเลยนะครับ นะฮะ ท้ายตัดมาสวย นี่กว่าจะปั้นรถได้มาแต่ละคันนี่ก็หมดเงินไปหลายล้านเหมือนกันนะครับ <laughs> เดิมนี่รถคันนี้เขาก็ซื้อมา ร่วมๆ3 ล้าน3 ล้านนี่มันยังไม่ได้เป็นทรงนี้นะยังเป็นเดิมๆอยู่เลยนะครับ แล้วก็มาทำทรงใหม่ หมดไปเป็นล้านเหมือนกันนะฮะ เราเพื่อนๆลองคิดดูว่ากว่าจะคืนทุนนะครับ เราไปเอาเงินสดเป็นก้อนมาใช่ไหมมาลงทุนแล้วเราก็มาเก็บเบี้ยรายปีรายเดือน เดือนละแสน ในระหว่างทางที่เราทำนี่ก็ค่าซ่อมบำรุงเนาะไหนจะค่ายางใช่ไหมครับ นะ ธุรกิจรถนี่อามองว่ามันเป็นธุรกิจที่ต้องใจรักอะ่ะ ถ้าเกิดคุณ มุ่งมาแค่จะเอากำไรอย่างเดียวผมว่า นะหนักอยู่นะครับ โอเคต้องใจรักด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นใจรักด้วยมันจะได้อยู่นานๆ นะฮะขับรถก็จะได้อารมณ์ดีนะฮะอาจจะได้อารมณ์ไม่เสีย นะฮะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ที่กำลังจะเหมารถนะจังหวัดน่านหรือจังหวัดใกล้เคียง นะครับก็ ฝากรถน่านฟ้าบุรีไว้ด้วยนะครับนะฮะเบอร์โทรย้ำนะครับ 0890297799 รถคันนี้เลยนะครับค่ะนะฮะโทรคุยราคากับเจ้าของ นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ สำหรับ คอมเมนต์ มี FC ท่านหนึ่งบอกว่าให้อามาถ่ายรถน่านหน่อยก็ใช่คันนี้หรือเปล่าครับ FC ถ้าไม่ใช่ไงก็แจ้งมาเลยว่าเป็นรถเจ้าไหนถ้ามาเห็นนะดำจะถ่ายให้ดูนะครับ นะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ เดี๋ยวประมาณวันที่กลางๆเดือนนะครับ อู่โมเดิร์นเดี๋ยวอาร์มลงไปถ่ายให้เพื่อนๆแน่ครับไม่ต้องห่วง ช่วงนี้ขอหาเงินก่อน โอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ